ฮัลโหล จัน เออพอดีว่ามีเปื่อนร่มปลิงกัน เขายีมาฝรั่งเศส วันเสาร์นี้นะ เออมึงช่วยควัก พุงปลามาสักสองแพ็คนะ แพ็คหนึ่งมันมีหกขวด มึงควักสองแพ็คนี่ฉันนะ นี่มึงว่าคนเตนี้นะ กินเป็นแต่แกงพุงปลา สั่งแกงพุงปลายามันได้บ่อยมาก ตรงนี้ยาไม่มีพุงปลาเดียวเลยฉัน พุงปลาหมักเองก็มันยังไม่เปรี้ยวยังไม่หอม เออมึงช่วยควักควักมาให้กันจันเออสักสองแพ็คเอ็นดูเขาก็อยากกิน แล้วคนตองลาวสั่งมากันลาว เออ มึงอย่าลืมนะจันนะพุงปลานั้นควักมาให้ได้ ไอ้เออนั้นไม่เอานี่เอาแต่แกงพุงปลา วายมาแกงพุงปลาเอาแต่พุงปลานั่นแหละ มึงไม่ต้องควักไรมาเออนั้นควักแต่พุงปลามาอย่างเดียว เห็นก็บอกว่าเขาให้น้ำหนักยาห้าโลจันเออ มึงควักมาสักสามแพ็คจัน ถึงมึงไปชั่งนะจันนะว่าแพ็คหนึ่งอันมันหนัก เท่าใด มึงควักมาเลยเขา ให้น้ำหนักยาห้าโลหิ้วมาให้ฟรีดาว เออช่วยยากันจันเออพุงปลายานี่ดังตั้งเมืองปารีสเดียวนี่ เออเออเอออย่าลืมจันนะพุงปลาพุงปลาเอามาเอามา